มาลุยกันต่อครับพี่ชายกับตอนนี้นะครับนะตอนที่สามนะครับเดี๋ยวนี้มารับชมไปพร้อมๆกันนะพี่ชายนะลองรับชมดูพี่ชายนะครับจัดให้เด็ดๆเหมือนเดิมครับพี่ชายกับพระปิดตาพลิกดวงหลวงปู่อิ่มครับนะเป็นหนึ่งรุ่นนะฮะที่ได้รับความนิยมณเวลานี้นะครับแล้วพี่บอกเลยนะพี่นะรุ่นนี้สวยจริงๆพี่ชายนะครับสวยจริงๆอันนี้ยอมจะอันนี้ยอมเลยนะครับว่าสวยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยพี่ชายนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ ราคาเดิมนะพี่ชายนะราคาเดิมนะครับนะถ้าเปิดออกมานะครับนะอ่าถ้าลุ้นนะฮะลุ้นละสองร้อยบาทนะครับนะห้าลุ้นผมแถมให้หนึ่งลุ้นสิบลุ้นนะฮะผมแถมให้อีกสี่ครับวันนี้มาชมกันพี่ชายนะครับถ้าองค์ไหนสองร้อยจับคู่สามร้อยองค์ไหนสองร้อยยี่สิบจับคู่สามร้อยห้าสิบองค์ไหนสองร้อยห้าสิบจับคู่สี่ร้อยครับมาชมรายการแรกไปพร้อมๆกันครับ รายการแรกเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะครับเนื้อเขียวโภคทรัพย์โรยพอยต์สี่ครับ เลข code number หมายเลขยี่สิบสามครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยบาทครับรายการที่หนึ่งจับคู่สามร้อยได้เลยนะครับองค์แรก ต่อมารายการที่ สองฮะ รายการที่สองครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหลายเสือทูโทนผงสมเด็จตะกรุดทองสองดอกตรงแขนฝังพลอยจีวรสายสิญจน์หลังณวนเวียนครับ ป้าบโอ้โหเลข code number หมายเลขสองหนึ่งครับเลข code number หมายเลขสองหนึ่งครับพี่ชายรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยแปดสิบบาทขอแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยแปดสิบบาทครับรายการที่สองฮะ ต่อมาครับรายการที่สามรายการที่สามเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อลุ้งทูโทนแดงสบู่เลือดตะกรุดทองสองดอกกำไลทองคู่ฝังหมุดนะครับนี่ฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลขแปดครับโอ้โหสวยงามครับสวยงามตามท้องเรื่องครับเลข code number หมายเลขแปดพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะงามๆเลยพี่ชายรายการที่สามครับ มาลุยกันต่อนะครับนะตอนเอ้ยองค์องค์ที่สี่ นะครับองค์ที่สี่นะครับขออนุญาตเปิดกันต่อนะครับ องค์ที่สี่เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะตะกรุดสองกษัตริย์นะฮะเงินทองพี่นะครับรายการนี้เลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยบาทพอครับพี่ชายนะรายการที่สี่นะครับจับคู่สามร้อยเอาไปบูชาได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่ เนี่ย ห้าครับ รายการที่ห้านี่ครับเปิดออกมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อชมพูว่านมหาเสน่ห์ฝังพลอยนพเก้าโรยตะไบทองฝังบุตรนะจีวรสายสิญจน์หลังฝังตะกรุดอีกสามกษัตริย์ครับโอ้โห นะฮะ จัดเต็มจริงๆพี่นะครับรุ่นนี้ผมบอกแล้วดูยังไงก็ไม่มีเบื่อเลข code number หมายเลขสิบสามครับองค์นี้ขอสองร้อยยี่สิบบาทพอสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่เอาไปบูชาสามคู่เอ้ยยกคู่สามร้อยห้าสิบเท่านั้นพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายโอ้โห รายการนี้พี่รายการที่หกอะ รายการที่หกเนื้อขาวเกสรทาน้ำทององค์พระเนี่ยฮะเลข code number สิบสี่หลังกระกุดทองสองดอกฮะ นี่ฮะสวยๆเลยรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับขอที่สองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทเอาไปพี่ชายนะครับนะสวยๆต่อมาครับพี่ชายรายการที่เจ็ดรายการที่เจ็ดเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรงานเพ้นหลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์โอ้โห เลข code number หมายเลขสิบสองมาเลยครับ องค์ดารามาแล้วครับพี่จ๋านี่ฮะองค์ดาราครับนี่ องค์ดาราองค์นี้ขอแบ่งเท่าไหร่ดีผมขออนุญาตขอดูนี่ครับนิดหนึ่งนะครับนิดเดียวนะครับแป๊บนึงนะ นะครับองค์นี้องค์ดาราด้วยขอพิเศษแบ่งปันให้พี่ๆแล้วกันนะครับขอองค์นี้ที่สามร้อยบาทนะฮะสามร้อยบาทพอพี่เลข code number หมายเลขสิบสองครับสามร้อยบาทพอพี่องค์เพ้นเสมือนจริงฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่แปด รายการที่แปดเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อใบลานโรยแบงค์เสกจีวรสายสิญจน์สังคติทองครับเลข code number หมายเลขยี่สิบสามครับรายการที่แปดองค์นี้ขอที่สองร้อยยี่สิบบาทพอขอที่สองร้อยยี่สิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้า รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อสายลุงทูโทนน้ำเงินตะกรุดสองดอกกำไลทองคู่ฝังพลอยครับโอ้โห องค์นี้นะทีเด็ดเลยพี่จ๋านี่ครับเลข code number หมายเลขเก้าฮะ เลข code number หมายเลขเก้านี่ฮะเอาไปพี่ชายราคาเดิมนะครับสามร้อยบาทสามร้อยบาทเลข code number หมายเลขเก้าพี่โอ้โห เดือดเดือดเลยเดือดเดือดเลยอย่างนี้นะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเปิดขึ้นมาครับรายการที่สิบเป็นเนื้อว่านเกสรโรยแบงค์เสกนะครับเนื้อว่านเกสรโรยแบงค์เสกขอดูเลข code number ให้ชื่นใจหน่อยเดียวเลข code number ให้ชื่นใจหน่อยครับเลข code number หมายเลขยี่สิบสี่รายการนี้สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งครับจับคู่สามร้อยโคตรคุ้มพี่ชายจับคู่สามร้อยโคตรคุ้มเลยพี่ชายนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะฮะรายการที่สิบเอ็ดเปิดมาเป็นเนื้อสายลุ้งนะครับนะเทาผงทูตะกรุดเจ็ดดอกสังคติเงินจีวรสายสิญจน์ครับโอ้โห สังคติเงินนะฮะ แล้วก็ฝังตะกรุดอีกเจ็ดดอกพี่ชายโอ้โห โอ้โหเลข code number พิเศษอีกแล้วครับหมายเลขแปดนะฮะเลข code number หมายเลขพิเศษหมายเลขแปดครับพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยแปดสิบบาทพอขอสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่ชายนะครับนะเอาไปยกคู่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับโอ้โห นะฮะจัดพิเศษให้ครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งดำนะฮะใบลานตะกรุดสองดอกกำไลทองคู่ฝังเพชรน้ำเงินจีวรสายสิญจน์หลังฝังเม็ดแตงหลวงปู่อิ่มครับโอ้โห เม็ดแตงมาแล้วจ้ารายการนี้เม็ดแตงเลข code number หมายเลขสามสิบรายการนี้ตอกพิเศษขอที่สามร้อยบาทขอที่สามร้อยบาทพอพี่ชายรายการนี้นี่ครับฝังเม็ดแตงด้วยนะนี่ไอ้ฝังเม็ดแตงขอสามห้าแล้วกันพี่ขอสามร้อยห้าสิบจับคู่แล้วกันจับคู่สามร้อยเอ้ยจับคู่หกร้อยแล้วกันนะครับมีเม็ดแตงขอสามห้าพี่นะสวยนะครับสวยเลยหรือพี่จับคู่ไหนก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ต่อมาพี่ชายรายการที่สิบสามครับรายการที่สิบสามเป็นเนื้อทูโทนนะดำใบลานนะครับนะแดงสบู่เลือดตะกรุดสองดอกครับโอ้โห เนื้อดำใบลานแดงสบู่เลือดตะกรุดสองดอกด้านหลังเลข code number หมายเลขหกวันเกิดหลวงปู่ฮะเลข code number หมายเลขหกวันเกิดหลวงปู่ครับรายการนี้เอาไปพี่ผมให้พิเศษเลยขอที่สองร้อยพอขอที่สองร้อยพอพี่ใครถูกใจพี่ปิดมาได้เลยนะครับเลขวันเกิดหลวงปู่นะพี่นะหมายเลขหกนะครับต่อมาพี่ชายรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดโรยนะฮะจีวรสายสิญจน์นะครับเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดโรยจีวรสายสิญจน์เลข code number หมายเลขยี่สิบสามครับรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยบาทพอสองร้อยบาทพอพี่ชายจับคู่สามร้อยบาทพร้อมจะส่งให้ฟรีนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบห้าโอ้โห รายการที่พาเปิดออกมาเป็นเนื้อดำใบลานลงยาราชาวดีหลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์ครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขรองแม่ทัพครับหมายเลขสองฮะ นะฮะโอ้โหสวยนะ รายการนี้ผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอสองร้อยห้าสิบบาทพอผมปิดให้ครับรายการที่สิบห้านี่ฮะ โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นให้ ใครไว้ใครได้พี่ชายนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบหกรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานโรยแบงค์เสกเลข code number หมายเลขหนึ่งแม่ทัพครับเลข code number แม่ทัพครับองค์นี้นะครับเลขหนึ่งขอที่สองร้อยยี่สิบขอที่สองร้อยยี่สิบบาทพี่เลขแม่ทัพเลยนะครับรายการที่สิบหกนะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อสายลุงลายทหาร two-tone ผงสมเด็จตะกรุดทองสองดอกกำไลทองคู่หลังฝังตะกรุดสามดอกครับ นี่ฮะรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดเลข code number หมายเลขหนึ่งหนึ่งฮะ เลข code number หมายเลขหนึ่งหนึ่งครับรายการนี้ขอที่สองร้อยแปดสิบบาทขอที่สองร้อยแปดสิบบาทพอครับพี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดเปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โห รายการนี้เปิดขึ้นมาครับเนื้อสายลุงนะฮะ two-tone เกสรเข้มตะกรุดสองดอกกำไลทองคู่ฝังพลอยจีวรสายสิญจน์หลังฝังตะกรุดเงินอีกแปดดอกครับโอ้โห ตะกรุดเงินแปดดอกพี่เลข code number หมายเลขสี่พิเศษครับองค์นี้ผมขอราคาเดิมพี่ชายขอที่สี่ร้อยบาทนะครับให้กับตะกรุดเงินหน่อยพี่ตะกรุดเงินเก้าดอกนะครับแปดดอกนะครับโอ้โหรวม สุดจริงพี่สุดจริงองค์นี้ขอสี่ร้อยพี่นะ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรลงยาราชาวดีหลังฝังตะกรุดเงินอีกสามดอกครับหลังฝังตะกรุดเงินสามดอกพี่ลงยาแบบนี้พี่เลขคุณเบอร์สองสี่ครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอขอที่สามร้อยบาทพอครับพี่รายการที่สิบเก้าต่อมารายการที่ยี่สิบนะฮะรายการสุดท้ายของ อี พี นี้รายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายของ อี พี นี้ครับรายการที่ยี่สิบเปิดขึ้นมาครับ โอ้โห รายการนี้เป็น masterpiece ลุงฮะ masterpiece สายลุง two-tone ของสมเด็จ จีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองคำสองดอกกำไลทองคำคู่ นะครับ ฝังเพชรหกเม็ดฝังตะกรุดเก้าดอกฝังหมุดนะนะฮะพี่ฟังดีๆนะ รายการนี้นะครับนะฟังช้าๆรายการนี้เป็น masterpiece นะครับ masterpiece หมายความว่ายังไง masterpiece คือเป็นรายการหายากครับรายการนี้เป็น masterpiece สายลุง two-tone นะครับ ตะกรุดทองคำอ่ะสองดอกซ้ายกับขวาและกำไลทองคำคู่อีกคู่หนึ่งพี่รวมหมดทั้งหมดสี่ทองคำนะครับและก็ฝังนะฮะฝังอาเพชรอีกหกเม็ดนะฮะนี่ ฝังเพชรเนี่ย หลังฝังตะกรุดทองนี่เก้าดอก นี่ครับและก็ฝังหมุดนะนะครับนะตอกปฐมฤกษ์ เลข code number หมายเลขสี่ฮะตอกปฐมฤกษ์เลข code number หมายเลขสี่ครับพี่โอ้โหทีเด็ดเลยพี่จ๋าฮะรายการนี้รายการที่หนึ่งด้วย masterpiece นะฮะองค์นี้ผมขอที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขอที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทผมจบให้เลยครับโอ้โหของจริงพี่รายการนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ครับเช้านี้ก็โอ้โหนะเดือดเดือดกันเลยพี่ชายนะครับลองเลือกชมดูนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ